ฟังแล้วฟังอีก เพื่อให้ความเข้าใจนี้ ซึมซาบลึกลงไปในจิตใจ ย้ำเตือนตนเองทุกครั้งที่เผลอไผล ว่าเรากำลังติดอยู่ในกับดักของเชือกเส้นไหน จงแบ่งปันแสงสว่างนี้ แชร์เรื่องราวนี้ออกไป ให้กับคนที่ท่านรัก ให้กับเพื่อนร่วมโลกที่กำลังทนทุกข์ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มือของผู้ให้ย่อมอยู่สูงกว่ามือของผู้รับเสมอ จงพิมพ์ข้อความบอกกล่าวแก่เราและเพื่อนร่วมทาง ว่าท่านได้เรียนรู้อะไร หรือตั้งสัจจะอธิษฐานใดไว้ การประกาศความตั้งใจ คือพลังที่จะขับเคลื่อนให้ท่านก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง และหากท่านปรารถนาจะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการสืบต่อลมหายใจของงานเผยแผ่ธรรมนี้ เพื่อให้เสียงแห่งธรรมยังคงดังก้องกังวานต่อไป ท่านสามารถร่วมสนับสนุนได้ ผ่านการสมัครเป็นสมาชิก การเลี้ยงกาแฟ หรือการแบ่งปันปัจจัยผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าท่าน ไม่ว่ามากหรือน้อย ล้วนเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ ให้เราได้สร้างสรรค์สิ่งดีงามเช่นนี้ต่อไป ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และกุศลเจตนาของท่าน จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ท่านมีความเจริญในธรรม มีดวงตาเห็นธรรม ตัดสิ้นซึ่งสังโยชน์ทั้งปวง